เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมรถรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่เบี้ยประกันแต่ละเจ้ากลับไม่เท่ากัน วันนี้เราจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาที เบี้ยประกันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ไม่ใช่แค่ยี่ห้อหรือรุ่นรถ บริษัทประกันแต่ละแห่งมีการประเมินความเสี่ยงและทุนประกันไม่เหมือนกัน บางเจ้าให้ทุนประกันสูงกว่า ก็มีเบี้ยที่สูงกว่าค่ะ
บางเจ้าลดเบี้ยโดยใส่ค่าเสียหายส่วนแรก เบี้ยถูกลงก็จริง แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดตอนเคลม ต้องร่วมจ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
รวมถึงบริการเสริม เช่น บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือรับประกันงานซ่อม ก็ทำให้ราคาต่างกันได้ค่ะ เพราะแบบนี้การเปรียบเทียบหลายบริษัทก่อนตัดสินใจจึงสำคัญมาก ที่ ISA Broker เราช่วยให้คุณเช็คเบี้ยจากหลายบริษัทได้ในที่เดียว
ผ่านเว็บไซต์ ง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอน คือกรอกยี่ห้อ รุ่น ปี
และมั่นใจได้เลยว่าเราคัดเฉพาะประกันที่คุ้มครองดีที่สุดในราคาที่ถูกที่สุดมาให้แล้ว แถมยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติม อาทิเช่น ลูกค้าเก่าวิริยะรับส่วนลดเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากประวัติดี ผ่อนผ่านบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน และสามารถจ่ายเบี้ยตรงกับประกันรถยนต์ได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง ลองทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ แค่เช็คเบี้ยก็ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้เยอะ ให้ ISA Broker ดูแลคุณ